ชิญน้องมานะพักผ่อนครับ ลำดับต่อไปครับ คู่บ่าวสาวจะกล่าวขอบคุณแขกทุกท่านอย่างเป็นทางการเชิญครับ
ครับ ดีใจครับที่ทุกคนสละเวลามาให้ ขอบคุณครับ
ปรบมือครับ
ก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมเป็นสักขีพยานให้ใหม่และก้องในวันนี้ ก็ถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ปรบมือครับ เอาละครับผมขอเป็นตัวแทนของทีมงาน organize ของสโมสรตำบลน้ำดวงใจครับขออวยพรให้คู่บ่าวสาวจงมีความสุขสมรส ขอให้สมบูรณ์ด้วยทองสมการอายุวันะสุขะพละปฏิภาณธนภาสมบัติขอให้มีทายาทเป็นอภิชาติบุตรครับท่านผู้เกียรติทุกท่านครับขอเสียงปรบมือให้กับครอบครัวใหม่ครับ เชิญคู่บ่าวสาว ทักทายแขกข้างล่างเลยครับ